นามครับ พี่ออส ใส่มาพี่อ้ำครับลูกนี้เป็นทางด้าน ผู้สาวตัวออกมาตัดได้ครับ จะออกบอลและเจอตากไว้ เนตตี้ ตากขึ้นมาแล้วบอลก็แรงครับเนตตี้สิทธิโชคโกศยมาศ บอลนี้ได้พี่อุ้ยครับ ด้านใน ใจที่พึ่งครับโอ้โหให้ลูกนี้ไม่ตกครับมา โอ้ยังกระทันเลยครับ TNFC ครับยัง
ฮะ
ต้องยอมรับเลยนะครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับ
มีเอามาเลย
TNA นะฮะผมคิดว่าน่าจะในช่วงพักต้องมีการปรับอะไรกันบ้างนะครับเพราะว่า มาตรฐานจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนี้ต้องดีกว่านี้ไม่ได้พี่มองเนี่ยสื่อสารตามที่เห็นนะฮะ
ครับผม
นะครับแล้วเจอทีมใกล้เคียงกันแบบนี้สนุกยังไง เดี๋ยวขออนุญาตรีแมตช์เลยนะคู่นี้จะเป็นสนามไหนจะว่าอีกทีนะสนุกแน่นอนครับ
ขยับขยับช่วยหน่อยขยับช่วยหน่อย
ครับนี่ครับต้องแก้เกมหนักนะครับ TNFC ครับ จังหวะออกมาด้านในโอ้โห
ไปไปไปสวย
พังรัน อูอะไรในที่พึ่งครับจะเบียดมาทางด้านนอกครับ
สวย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 
นิดเดียวเองครับนะครับได้ลูกเซตเบนมาบ้านล้อม
บีบไปเลยบีบเลยบีบเลย
โอ้สุขุมนุ่มลึกทั้งคู่เลยนะครับจังหวะเกมนะ ผู้สาประตูครับ อันนี้เลยปกครองขวางขึ้นมา แพทนคร แดนในนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวตัดนะขยับขึ้นมาแดนกลางแล้ว ตำแหน่งทดแทนตำแหน่งครับอาร์มเชียรพงษ์เสียวครับ อาร์ม ขยับย้อนมาผู้กองฮะ ผู้กองอุ้ม
สวยพี่สวย
เอาเฮ้ยไป
โอ้ย สวยสวยผมสวย
โอ้โหลูกนี้ครับพี่ออส เหลือจะเชื่อครับโอ้แล้วปาดได้ครับ โอ้คิดดูคุณครูยังลุ้นเลยนะฮะ
มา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 เฮ้ย
เอาแล้วก็ไปกันต่อครับตามเชียร์พงษ์เสียวครับมุมโลฮะ เชียรพงษ์ ยกขึ้นมาลูกนี้แล้วโอ้โหด้านใน
สวย
ลูกนี้ไม่โดนครับพี่ก๊อฟเอาแล้วครับด้านในเสียตำแหน่งไปแล้วครับลูกนี้เจอของแล้วก็ผู้ตัดสินครับนั่นเลขคุณทับครับโอ้โห ไม่โคตรดีลูกนี้ครับพี่บอลว่าไงครับ
โค้ชอะไรโค้ชแซงโค้ชแซงเลยนะ
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด
ของจริงครับคืองี้เลยพี่มองแยกขยายความในเกมนิดหนึ่งนะเอาตามที่เห็นนะไม่โกรธกันนะน้องคือที่พอทางด้านบ้านไผ่ล้อม
สวยพี่สวยสวย
FC เนี่ยขึ้นนำสกอร์ขึ้นนำแล้วเล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจ
ใช่ครึ่งหลังไปนวดลงไปนวดเลยครึ่งหลังอ่ะ
มาเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าข้อเสียผิดพลาดอะไรต่างๆในเกมน้อยมาก แต่กลับมาทางด้าน TNA FC วันนี้นะพอเสียประตูแรกทีมนี้
ชุดสองวอร์มสองวอร์มเลย
ต้องการเอาคืนแล้วในเรื่องของสกอร์นะครับพอรีบกลายเป็นความผิดพลาด และซึ่งแต่ละคนเนี่ยใน quarter แรกเนี่ยข้อผิดพลาดน้อยมากเลยในสนาม นะข้อผิดพลาดน้อยมากนะขอ